พี่ เอาเพลงใหม่มาร้องในอีเวนต์เลยคราวเนี้ย
ครับผมก็เปิดตัวแบบอย่างยิ่งใหญ่กับนี่ละกัน Oppo Reno 8T 5G ครับผม
อ่าเออเออเออจริงๆแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ค่ะ
ก็ที่จริงดีใจครับผมก็ได้กลับมาร่วมงานกับทาง Oppo อีกรอบกับตัวเนี้ยครับ Reno 8 และที่จริงแบบอยู่ในครอบครัว Oppo ตั้งแต่ Reno 2 แล้วเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ว่าจะแบบกี่รุ่นกี่รุ่นก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแบบดีขึ้นดีขึ้นแบบทุกๆรุ่นเลยครับ
ค่ะแล้วมันพิเศษยังไงคะรุ่นนี้
ก็รุ่นนี้ก็เป็น The Portrait Expert นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 108 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่าย Portrait แบบคมชัดสวยทุกมุมมองครับ
อ่าได้ข่าวว่า crop ก็แบบเห็นเลย crop ไกลๆก็เห็น
เห็นเลย เห็นเลยแบบว่าไม่ว่าจะแบบ zoom in zoom out อะไรเห็นหมดครับ
อ่าอ่ะฝากหน่อยละกันค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากกับ Oppo ด้วยนะครับผมกับทาง Oppo Reno 8T 5G The Portrait Expert ครับ
อ่าพูดถึงลังเลเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ลังเลคือแบบมันเปรี้ยงมันปังมาก
ลังเลก็จะสู่ 2 ล้านวิวแล้วครับผมก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วกันที่ให้การ support แบบทุกๆเพลงเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่แบบ I Do It How You Like It Fireboy จนมาถึงเพลงลังเลครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบเหมือนเขาก็ให้การ support กันก็เป็นอีกแบบอีกแนวหนึ่งที่พี่ยังไม่เคยทำ
อ่าจริงๆคือไม่ธรรมดาตรงที่ว่าได้เป็นเพลงแบบติดยอดวิวอันดับหนึ่งของ YouTube เลยนะปัจจุบันนะคะ
ครับผมก็ดีใจดีใจมากๆครับ ขอบคุณแฟนๆเนี่ยที่ช่วยกันปั่นวิว
และที่สำคัญคือ MV เนี้ยมันก็เป็นการดึงไมค์พิรัชต์ มามีผลงานในไทยครั้งแรก
ครับผม ครับ
ในรอบหลายปีเลยอะค่ะไปพูดยังไงคะ
ครับ ก็พี่เบลแหละครับผมพี่เบลก็ได้พี่เบลมาทำมาช่วยในทำใน
อ่า
part เพลงให้ใช่ไหมครับพี่เบลก็แบบเหมือนไปชวนพี่ไม้มาว่าแบบอยากมาเล่นในมีน้องไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เขามาคุยยังไงเหมือนกันก็ตกใจเหมือนกันที่พี่ไม้ยอมมาเล่นครับ
ค่ะเพราะคนบอกว่าหน้าเหมือนกันมากหน้าเหมือนอีกแล้วเหมือนแต่พี่ต่อแล้วพี่ไม้ด้วย
น้าเหมือนเหรอ เป็นเนื้อคู่เหรอ
<laughs> ร่วมกับพี่ไม้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับสนุกครับดีใจครับดีใจที่แบบเหมือน เราก็ติดตามผลงานพี่ไมค์มาตั้งแต่แบบ Full House ตั้งแต่แบบเป็นก๊อปไมค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูตลอดแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเวทีแล้วแบบมีรองเท้าแบบมีล้ออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ดูมาตลอดครับ
เออ
ก็ดีใจครับดีใจมากที่แบบเหมือนวันหนึ่งเราได้มาร่วมงานด้วยกัน แล้วพอได้ร่วมงานกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบตัวพี่ไมค์เขาก็น่ารักน่ารักจริง ๆ ครับผมแล้วก็แบบพี่ก็แบบแต่พี่เขาขี้เขินอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราเป็นคนแบบติดตามวงก๊อปไม้มาก่อนไหม
ติดตามก็ติดตามติดตามหลาย ๆ เพลงเลยครับ
เออ ตอนเด็กคือชอบใครมากกว่ากันระหว่างก๊อฟกับไม้เนี่ย
ก็ต้องพี่ไมค์อยู่แล้ว
เออการันตีแล้ว ได้มาร่วมงานกับพี่ไม้เนี่ยประสบการณ์เขามีแชร์อะไรให้เราด้วยไหมคะตอนอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ย
ก็เยอะนะครับผมเหมือนที่จริงพี่ไมค์เขามีประสบการณ์แบบด้านการทำงานวงการบันเทิงมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็ก ๆ เลยแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบเหมือนพอได้ทำงานกับเขาแบบอย่างซีนโหนสลิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยเรานะเพราะว่าจริง
อืม
ๆ แบบเหมือนตัวพี่เองเป็นครั้งแรกของพี่เหมือนกันที่แบบพี่ได้มาโหนสลิงอย่างเงี้ยครับผมเขาก็แบบเหมือนเขาเคยเล่นหนังหรือเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยที่แบบผ่านการโหนสลิงอะไรมาแล้วเขาก็แบบสอน trick เราเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยลองแบบนี้ดูสิลองแบบนั้นดูสิอะไรอย่างเงี้ย
เออคือเป็นประสบการณ์หลายอย่างเลยนะโหนสลิงใหม่ด้วยเหรอรอบเนี้ย
โหนสลิงใหม่ด้วยเป็นครั้งแรกครับผม
อ่ามีอะไรใหม่ๆใน MV นี้ด้วยไหมคะ
ก็จะเป็นเคมีใหม่ๆมั้งครับเพราะว่าปกติแบบเหมือนปกติเราก็จะแบบ เราก็จะมีคนที่มาเล่นด้วยอยู่แล้วพระเอก MV อยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่ไมค์ก็อาจจะเป็นเคมีใหม่ๆให้แบบแฟนๆได้เห็นกันด้วยครับ
เออ ค่ะในกอง MV เห็นว่าพี่ไมค์ว่าเราเนี่ยแกล้งเขาอะค่ะ
หนูไม่เคยแกล้งเขาหนูไม่เคยแกล้งอะไรเขาเลยหนูก็เดินไปเล่นๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ที่จริงแบบ
เล่าหน่อย moment ว่าแกล้งอะไรบ้าง เออ
อยากไอ้นี่มากกว่าครับผม ice breaking มากกว่าแบบเหมือนเราแบบเราก็อยากจะทำความรู้จักกับเขาสนิทกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเล่นกันจะได้แบบไม่เขินกันบ้าง
ปรากฏการณ์คู่จิ้นอีกแล้วไงแฟนๆก็
คู่จิ้นอีกแล้วเหรอ
แฟนๆก็แบบว่าชวนแบบเคมีมันดีดีค่ะคู่นี้
ก็ให้เขาบินกลับมาสิพี่ก็รอเล่นกับเขาอยู่เนี่ย
เออที่สำคัญเพลงนี้เนี่ยลังเลค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะพอ feedback มันออกไป4 วันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกพีมันรู้สึกหายเหนื่อยไหมคะ
ก็จริงๆก็หายเหนื่อยนะครับเหมือนจริงๆกับโปรเจกต์เพลงทุกๆโปรเจกต์คือทางทีมแล้วก็ตัวพีเองตั้งใจทำกันมากๆครับผมเราทำการบ้านกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบแนวเพลงที่จะออกหรือว่าคนแต่งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆได้ครั้งนี้ก็ได้พี่แอมมาแต่งให้ด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็จริงๆแบบหายเหนื่อยเหมือนกันทีมก็
อืม
happy ครับผมกับ feedback ที่ได้รับมาแล้วก็จริงๆแบบพี่ว่าขอบคุณพี่ไมค์ด้วยละกันขอบคุณพี่ไมค์ก่อนเลยที่แบบเหมือนมาเล่น MV ครั้งนี้ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่าแบบแบบรู้สึกแบบ appreciate มากแล้วจริงๆแบบเรารู้สึกว่าแบบ เหมือนเราก็ เหมือนก็เป็นแบบความฝันวัยเด็กของเราอะไรอย่างเงี้ยได้แบบได้เล่นแบบ MV กับแบบ ศิลปินที่เราเคยชื่นชอบตอนเด็กๆด้วยครับ
เออมาถึงจุดนี้แล้วเนอะที่สำคัญคือแฟนๆก็เลยงงว่าหลัง MV ออกเนี่ยมันมี IG Story ที่แบบว่าเรากับพี่ไมค์อ่ะเล่นแบบเหมือนกับสงครามกันเหรอ
ก็แบบมี repost กันอย่างเงี้ยแหละครับก็เหมือนแบบพอเรา
เออ
repost เขาเขา repost กลับอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าอ่ะก็สู้กลับสิอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรีกลับไปรีกลับไปรีกลับมาอย่างเงี้ยครับ
เออ แต่เหมือนกับว่าแบบ IG Story คู่บิวกินก็สู้ไม่ได้นะ <laughs> ปังกว่านะ
ก็บิวกินเขาแบบวันนั้นไปถ่ายงานด้วยกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกเขาว่าลง story ให้หน่อยได้ไหมโปรโมทเพลงให้หน่อยสิอย่างเงี้ย
อ่า
เขาบอกว่าก็ถ่ายเขาสิอะไรอย่างเงี้ย
คราวนี้เรา ค่ะมีเพลงเยอะมากเลยค่ะพีพีแต่ยังไม่มีเพลงเศร้าเมื่อไหร่จะออกเพลงเศร้า
เพลงเศร้าเหรอครับ
ใช่
ก็จริงๆก็เพลงจริงๆพี่ตั้งใจทำไว้5เพลงครับผมเป็นแบบมินิอัลบั้มครับตอนนี้ก็ปล่อยไป2เพลงแล้วภายใต้พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ก็จะเป็น Fireboy แล้วก็ลังเลครับผมก็เดี๋ยวอีก3เพลงจะเป็นแนวไหนหรือเป็นยังไงจริงๆพี่ว่ามีแน่นอนครับผมเดี๋ยวก็จะเพราะว่าตั้งใจทำให้ทุกๆเพลงมันแตกต่างกันอยู่แล้วด้วยครับผมก็รอติดตามกันครับว่าเพลงต่อไปจะเป็นแนวไหนครับ
เรื่องการร้องแน่นอนว่าได้เรื่องการแสดงก็ได้เรื่องเต้นล่ะครับพี่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราพัฒนาไปแบบไกลขนาดไหนแล้ว
ก็พยายามพัฒนาอยู่แล้วกันครับผมเป็นคนแบบออก step ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อ่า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 
เราพูดได้อย่างเดียวเราแบบเต้นโยกย้ายอะไรไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเต้นไม่ตรงจังหวะ
ก็มีแบบคร่อมจังหวะบ้างเกินจังหวะบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ว่าพยายามพัฒนาอยู่เพราะว่าจริงๆแบบเหมือนใน
มีแพลน
process ของ fan meeting ครั้งนี้ด้วยจริงๆก็มีกับการซ้อมร้องซ้อมเต้นที่เยอะพอสมควรเลย
แสดงว่าถ้าใครจะเห็นว่าพีพีเต้นหนักได้เนี่ยต้องไป fan meet ใช่ไหม
อย่าคาดหวังก็อย่าคาดหวังว่าหนักมากละกัน
แล้ว fan meet เป็นยังไงบ้างคะ
แต่จะพยายาม fan meet เหรอครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมกันครับผมเรื่องโชว์เรื่องการวางโชว์อะไรต่างๆก็วางกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ตอนนี้ก็ซ้อมกันครับผมแล้วก็แบบมีการแบบไปเจอกับ guest ที่เราเอาพามาในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยครับใน fan meeting ครั้งนี้ครับ
ค่ะ guest จะมีบิวกิ้นด้วยไหมคะหรือว่าต้องความลับอยู่
ก็ที่จริงบิวกิ้นเขาจะมาหรือเปล่า
เราชวนเขาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เราก็ชวนเขาไปแล้วบ้างเลยไม่รู้ว่าเขารับหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะช่วงนี้คิวเขาแน่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ นอกจากอีเวนท์ที่เราเห็นในไทยจริงๆคือเราก็ไปปารีสมาเหมือนกันเพิ่งกลับมาเนี่ยไปทำอะไรคะ
ก็ที่จริงไปที่ปารีสก็ได้ไปร่วมโชว์ไปดูโชว์ครับผมของทาง Celine ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆตั้งแต่เขาติดต่อมาอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ที่จริงเราไปในฐานะ ลูกค้าคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนทางแบรนด์ก็ติดต่อมาหาพี่ว่าแบบน้องพี่สนใจไหมว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราที่จริงเราค่อนข้างแน่นแหละครับผมแต่พอเป็นประสบการณ์ที่ดีซึ่งตัวพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าพี่มีความชอบกับแบรนด์นี้อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหมายความว่าเราก็มี passion กับสิ่งนี้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งถ้าเขาชวนเราไปเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากไปทำตรงนี้ให้เต็มที่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้ร่วมไปดูโชว์ของ Celine
และเป็นวันเดียวกันกับพี่ลิซ่าไหมคะ
ได้ใช่ครับจริงๆก็มันเป็นโชว์เดียวกันที่ไปดูนี่แหละครับ
เจอมีการทักทายไหมคะที่นู่น
ก็เดินผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าทักเขาว่าไม่รู้ว่าเขายุ่งหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ทางแบบผู้จัดการเราก็มีอะไรเงี้ยก็ได้มานั่งกับเราด้วยเขาก็แบบตะโกนว่าแบบน้องลิซ่าขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ซึ่งแบบเหมือนเขารีบจริงๆเขาก็ตะโกนมาแล้วว่าแบบอุ๊ยเดี๋ยวขอโทษนะคะกำลังแบบว่า
เออ
ไปข้างหน้าแบบหนูต้องรีบไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตะโกนกลับมาอะไรเงี้ยก็น่ารักครับผม
แสดงว่าเขาก็เห็นหน้าเราปั๊บเขาจำได้เลย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจริงๆจริงๆก็มีคนมาทักมาหลังบ้านเหมือนกันว่าแบบเหมือนก็มีพี่ๆทีมที่เขารู้จักกับทางทีมของลิซ่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ทักมาบอกว่าแบบเรากลับไปหรือยังเพราะว่าแบบเขาตอนนั้นเขารีบจริงๆเขาเลยไม่ได้มีโอกาสถ่ายด้วยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไม่เป็นไรครับฝากขอบคุณเขาด้วยอะไรเงี้ยที่แบบจำเราได้ด้วยครับ
เราถือว่าเป็น icon สำหรับการแบบวงการแฟชั่นเลยรู้สึกกดดันไหมคะที่ทุกวันจะต้องแบบเป็นรันเวย์ค่ะ
ก็จริงๆก็ไม่รู้ว่าเป็นเรียกว่าเป็นไอคอนได้หรือเปล่าจริงๆเราก็แค่แบบรักการแต่งตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมก็ทุกวันกดดันไหมหลังๆก็อาจจะแบบมีแบบ drop ลงมาบ้างเพราะว่าแบบเหมือนช่วงนี้ซ้อมเยอะซ้อมเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยบางหลังๆเสื้อออกจากบ้านก็แบบเสื้อยืดกางเกงวอร์มละ
เหนื่อย เออ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เห็น
แต่ว่าก็แล้วแต่วันนี่แหละครับที่แบบจริงๆถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเราอยากสนุกขึ้นมาเราอยากแบบใส่อ cเซสซอรี่ขึ้นมาก็แบบลุกขึ้นมาใส่อะไรเงี้ยพี่ว่ามันแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ของพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไป go inter หลายรอบมากมีจริงๆมีงานแบบว่าเป็นงาน go inter ไหมคะงานแสดงงานอะไรแบบนี้กับร่วมกับต่างประเทศอะ
ที่จริงก็มีวางโปรเจกต์ไว้นะครับผมมีคนเสนอมาเหมือนกันแต่ว่าจริงๆตอนนี้เหมือนอยู่ในช่วง period ที่เราต้องเคลียร์งานตรงนี้ของเราให้เสร็จก่อนด้วยใน fan meeting ครั้งนี้ด้วยครับผมแล้วก็จริงๆแบบเหมือนรอ process ที่จะ upcoming ขึ้นมาด้วยครับผมก็มีวางถ่ายไว้อยู่ครับ
เป็นประเทศอะไรคะที่ติดต่อเข้ามา
ที่จริงเราก็มีหลายหลายประเทศนี่แหละครับผมก็แบบ
เพื่อนบ้านเรา
เพื่อนบ้าน
ฟิลิปปินส์จีน
เอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าไปนี่ต้องเตรียมความพร้อมยังไงคะพี่พีนอกจากเรื่องการเคลียร์งานแล้ว
ก็ที่จริงพี่ว่าจริงๆจริงๆก็อยากไปนะครับผมเหมือนแต่เราต้องเคลียร์ตารางให้ดีมีการแบบตารางการฝึกซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆแบบถ้ามีโอกาสได้ไปก็คิดว่าถ้าไปครั้งแรกก็อยากจะไปกับบิวกิ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็พยายามจะหาคิวกัน
อ่า
หาคิวให้มัน matching กันอยู่ครับผมเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีงานที่แบบรับกันไว้ด้วยครับก็ช่วงนี้แบบไทม์ไลน์มันค่อนข้างจะเหลื่อมๆกันนิดนึงครับ
โอเคสุดท้ายฝากงานเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมก็สุดท้ายนะครับฝาก Oppo Reno 7 เอ้ย Oppo Reno 8G 5G ด้วยนะครับผม The Portrait Expert นะครับแล้วก็ฝากเพลงลังเลด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่พีบิวกิ้นแบบ insert นิดนึงค่ะ
ขอ insert วิดีโอกล้องนี้หน่อยค่ะ